อ้ายเอาบ่เนี่ย
ฮะ
อ้ายเอาบ่
มาให้เอา
โอ้ อยู่เสย ไซส์สวยด้วยพี่น้อง โอ้ ชะโดครับ กบยางนาเนียครับผม อยู่เสย ครับผม ปลาชะโด เนี่ยครับ อ้ายเอาบ่เนี่ย อ้ายเอาบ่
มาให้เอา ถ่ายคลิปเนี่ย
ครับผม นี่ครับผม กัดเป็นกบยางนาเนียครับผม ครับ <laughs> ครับ ผมเฮ็ดขนส่งอยู่แยกโรบินสันนะครับ ครับ มาจากไสเนี่ยครับ
สูบน้ำใส่ข้าวนาปังเนี่ย
อ๋อครับ